รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์
Look at me.
ชีวิตเป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุด บางครั้งการเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา อาจทำให้รู้ว่าในวันนี้เราควรทำอะไร Look at me รายการถ่ายภาพในเชิงสร้างสรรค์ที่จะพาทุกคนออกไปตามหามุมมองใหม่ๆทางการถ่ายภาพ ซึ่งภาพทุกภาพที่ใช้ในรายการจะไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ด้วยกันที่พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ไปครับ ครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับอยู่ในความดูแลของสถาบันพระปกเกล้านะครับ ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกนะครับมีหอคอยเป็นยอดโดม พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะฮะเก็บรวบรวมพระราชประวัติส่วนพระองค์นะครับ เอกสารรวมทั้งภาพถ่ายนะครับของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ และสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีนะครับ วันนี้นะครับเรามากันในคอนเซปต์ย้อนสยามผ่านเลนส์ไปดูกันครับว่าย้อนสยามผ่านเลนส์จะเป็นยังไงไปครับ ครับวันนี้ผมมาอยู่กับกล้อง Nikon 1 J ทู นะครับ กล้องที่อัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติพิเศษครับ เซ็นเซอร์เป็นแบบ ซีมอส นะครับ ให้ความละเอียด สิบจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะครับ ระบบประมวลผลความเร็วสูง EXPEED ทรี นะครับ ที่สำคัญมันถ่ายภาพต่อเนื่องมากถึง สิบ ภาพต่อวินาทีครับ ครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับแบ่งออกเป็น สาม ชั้นนะครับ โดยชั้นที่ หนึ่ง จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีนะครับ พระบรมราชินีในรัชกาลที่ เจ็ด นะครับ รวมทั้งจัดแสดงเครื่องใช้ส่วนพระองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภาพถ่ายจะออกมาเป็นยังไงครับ ครับสำหรับตัว Nikon 1 J2 ตัวนี้นะครับคุณสมบัติพิเศษหนึ่งอันนะฮะก็คือมีโหมดนะครับที่เป็น Scene Mode ให้เราเลือกใช้งานนะครับวันนี้เรามาถ่ายภาพกันเนี่ยนะครับข้อจำกัดก็คือห้ามใช้แฟลชและก็ขาตั้งกล้องนะฮะฉะนั้นผมจึงเลือกใช้ Scene Mode นะครับที่เป็นวิวตอนกลางคืนนะฮะนั้นมันก็ทำให้ noise เนี่ยนะครับมันต่ำมากนะครับแล้วก็ข้อดีอันก็คือแฟลชมันจะไม่เด้งนะครับนั้นถ้าเกิดเราใช้งานกล้องเราก็เลือกโหมดให้มันถูกต้องนะครับเจ๋งครับ วันนี้เราจะมาบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะฮะผ่านกล้องณปัจจุบันแต่ข้อจำกัดของเรานะครับก็คือการที่เราถ่ายผ่านกระจกนะฮะมันจึงจำเป็นจะต้องมีฟิลเตอร์ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า ซี พี แอล ฮะมันจะตัดแสงสะท้อนนะครับนอกจากทำให้สีท้องฟ้าเข้มขึ้นแล้วนะฮะมันยังมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ ช่วยให้แสงสะท้อนที่เกิดขึ้นบนกระจกหรือบนผิวที่เงานะฮะหายไปนะครับเพื่อให้เราถ่ายภาพกล้องที่อยู่ด้านในได้ชัดเจนนะครับ สิ่งที่ผ่านมาในอดีต นั่นคือเหตุผลของปัจจุบัน หลังจากนั้นคืออนาคต นะครับสำหรับ Nikon 1 J2 นะฮะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับคือการถ่ายภาพนิ่งเคลื่อนไหวนะฮะโดยปกติแล้วเราถ่ายภาพนะฮะมันเป็นการหยุดโมเมนต์นะฮะนั้นมันจะเป็นการ capture เฉพาะสิ่งที่เคลื่อนไหวให้มันหยุดนิ่งแต่ที่สำคัญนะฮะการถ่ายภาพนิ่งเคลื่อนไหวของกล้องตัวนี้นะครับมันทำให้สองวินาทีแรกมันยังคงเป็น movement อยู่นะฮะแล้วก็ภาพสุดท้ายจะกลายเป็นภาพนิ่งนะฮะก็ถือเป็นลูกเล่นที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็เป็นความแปลกใหม่เลยนะครับสำหรับการถ่ายภาพ สนุกดีครับ ครับและตอนนี้นะครับเรามาอยู่ร่วมกันนะฮะที่พื้นที่จัดแสดงชั้นสองนะครับเป็นพื้นที่ที่จัดแสดงพระราชประวัติส่วนพระองค์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและยังมีการจำลองเอาศาลาเฉลิมกรุงนะฮะเพื่อจัดแสดงภาพยนตร์ฝีพระหัตถ์นะฮะในรัชกาลที่เจ็ดรวมทั้งภาพยนตร์ร่วมรัชสมัยของพระองค์ท่านนะครับซึ่งหาชมได้ยากและทรงคุณค่ามากครับทางประวัติศาสตร์ ครับสำหรับคอนเซปต์ย้อนสยามผ่านเลนส์นะฮะ ภาพถ่ายทั้งหมดในวันนี้นะฮะมันคือการย้อนกลับไปศึกษารูปแบบของศิลปะนะครับวิถีความเป็นอยู่นะครับผ่านกาลเวลาผ่านแสงเงานะครับที่สำคัญกล้องตัว Nikon J ทู ตัวนี้นะครับมีโหมดอัจฉริยะตัวหนึ่งนะฮะที่สามารถถ่ายภาพโดยการกดชัตเตอร์หนึ่งครั้งนะฮะแต่มันจะบันทึกทั้งหมด ยี่สิบ เฟรมนะครับ แต่จะเลือกขึ้นมาใช้นะฮะห้าเฟรมให้เราเลือกอีกทีหนึ่ง นับว่ามันเป็นความทันสมัยนะครับที่ทำให้เรามีโอกาสได้ภาพที่ดีนะฮะในการบันทึกหนึ่งครั้ง สุดยอดครับ หลายครั้งที่เรายึดติดกับวังวนของความคิด จากการเรียนรู้ของกาลเวลา จนลืมไปว่าแท้จริง เรากลับมายังจุดเริ่มต้น ครับสำหรับใครที่อยากย้อนสยามผ่านเลนส์แบบผมในวันนี้นะฮะสามารถตามเส้นทางนี้มาได้เลยครับ ครับและกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในรายการ Look at Me รายการถ่ายภาพในเชิงสร้างสรรค์ที่จะพาทุกท่านออกไปตามหามุมมองใหม่ๆทางการถ่ายภาพ Look at Me ครับสำหรับ Nikon 1 J2 ตัวนี้นะฮะเซ็นเซอร์เป็นระบบ ซี มอส นะครับให้ความละเอียด สิบจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะครับที่สำคัญนะครับก็คือระบบประมวลผลความเร็วสูงนะฮะ Expeed T นะครับ แล้วก็มาในระบบของ Auto Focus แบบ Hybrid นะครับตัว J2 ตัวนี้นะครับยังสามารถ On Power ที่ตัวกระบอกเลนส์ได้ด้วยนะครับทำให้เวลาที่เราเจอช็อตอะไรที่มันกระทันหันนะฮะเราสามารถเปิดกล้องและใช้งานได้รวดเร็วมากครับทำให้เราไม่พลาดโมเมนต์นั้นฮะที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือมันมี Housing นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพใต้น้ำนะฮะมันก็ทำให้กล้องเราตัวนี้นะฮะสามารถไปได้ทุกสถานการณ์ที่เราอยากจะถ่ายภาพนะครับ สมบูรณ์มากฮะ Nikon 1 J2 ครับ
Look at me.